อ่ะสวัสดีครับก็อยู่กับผม Plern Zone ครับอยู่กันที่เกม Pokemon Steam กันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จะมานะครับอ่าเปิดกล่องสุ่มนะฮะโปเกมอนตัวใหม่ Guzzlord กันนะฮะเดี๋ยวเป็นยังไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปต่อไปด้วยกันครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามเกม Pokemon Steam ครับรับชมคลิปอื่นกันได้ผ่านในส่วนของ playlist ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องได้เลยแล้วก็ติดตามข่าวสารต่างๆได้นะครับผ่านแฟนเพจของ Pokemon Steam นะครับใต้คลิปได้เลยแล้วก็ขอฝากช่องสำรอง Plern Zone Gaming ครับ Plern Zone อ่ายูไนเต็ดฝากกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับอ่ะก็ เมื่อคืนเนาะเมื่อเช้าก็รีวิวไปแล้วว่ามีกล่องเข้าใหม่ ก็มีโปเกมอนใหม่ละเอาง่ายๆนะครับ นี่ก็มีโปเกมอนใหม่นะครับเป็น เอส เอส นะครับ เอส เอส ใหม่เลย ก็เป็น Guzzlord นั่นเองโหพลังนี่ใช้ได้เลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันหน่อยดีกว่า เมื่อตอนที่ผมรีวิวกิจกรรมผมเปิดไปแล้วสามกล่องเนาะซึ่งก็เกลือหมดทั้งสามกล่อง เดี๋ยวนี้จะมาเปิดอีกนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ที่กล่องที่เท่าไหร่นะ จะเหมือนแบ็คคิวเลมหรือเปล่านะครับแบ็คคิวเลมนี่คือเปิดมา <laughs> เกลืองเกลือเลยอ่ะลองดูนะครับว่าจะเกลือไหมในกล่องนี้ครับอ่ะทวนกันอีกทีนึงก็จะมี Guzzlord ครับโปเกมอนใหม่เดนจูโมคุครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งในกล่องนี้นะฮะแล้วก็เจ้าม้าขาวม้าดำนะครับ แล้วก็คิวเลมนะฮะแล้วก็มีกราดอนกับอ่าเมกากาเบสนะครับผม อ่าคิวเลมเนี่ยก็เอาไปทำเป็นไวท์คิวเลมได้นะ อ่ะเรามาเปิดกล่องแรกกันเลยดีกว่านะครับมา จัดไปครับ ห้าพัน coin นะ ลุ้นกันลุ้นกัน โอ้ได้ม้าขาวป่ะ บัตรคราวไวท์ฮอตผมได้สามตัวแล้วนะตัวเนี้ย อ่ะก็เกลือไปเอ้ยก่อน อ่าทุกคนอย่าลืม มารับนะครับของนี่นะนี่นี่รางวัลโหวตชื่อเซิร์ฟนะครับสิบสองนะ ก็เขาแจก coin ห้าร้อยนะครับแล้วก็เพชร หกพัน นะครับอย่าลืมมารับกันด้วย อ่ะต่อครับ ไปกดกันอีกหนึ่งครั้งครับผม มา ตู้กล่องนี้แหละจัดไปครับกล่องที่สองครับ มา ออกเลยเสียเวลา โอ้โหอันนี้เป็นบัตรคลาวดาร์คฮอสนะฮะ เฮ้ยอ่ะโอเค สองกล่องเกลือนะครับเดี๋ยวมาดูกล่องที่สามกันบ้างครับ มา โอ้คิวเรมอีกแล้วนะครับผมได้ไม่รู้กี่ตัวเนี่ย <laughs> อ่ะโอเค ในกล่องนี้เนี่ยผม ออกแค่ม้าขาวม้าดำแล้วก็คิวเรมเองนะกราดอนกราเบียสเดนจูโมคุ Guzzlord ยังไม่ออกนะครับอ่ะผ่านไปแล้วกี่กล่องเนี่ย สามกล่องนะฮะ ไปดูกล่องที่สี่กันบ้างครับผม ปั๊บจัดเข้าไป โอ้โห หมาดำอีกแล้วครับ เฮ้ย อ่ะ สี่กล่องเกลือครับ กล่องที่ห้าไปเลยครับ ทีเดียว ราชาเกลือป่ะผมอะ อ่ะมา โอ้โห ออกแต่ม้าอะไรวะ เปิดคอกม้าได้แล้วเนี่ย <laughs> โอ้ ตายตายตาย ห้ากล่อง อ่ะ กล่องที่หกครับ ไปเลย ไปกันแบบรวดเร็วครับ อ่า เดนจูโมคุครับ มาแล้วครับ ก็ไปอีกตัวหนึ่งนะครับ เคยมีสุ่มกาชาการันตีเทพอยู่นะ เมื่อตอนเปิดเซิร์ฟใหม่ๆ ก็หายไปเป็นเดือนเลย อ่า ในกล่องนี้ผมก็ขาดแค่กาเบียส กาดอน แล้วก็ Guzzlord เท่านั้นนะฮะ อ่ะ เรามาลุ้นกันนะครับ เปิดไปแล้วหกกล่องนะครับ กล่องที่เจ็ดครับ มา ออกเลยไหม กล่องที่เจ็ด Guzzlord โอ้โห หมาขาวครับ ผ่านไปแล้วเจ็ดกล่องครับ เกลือครับผม ต่อไปครับ กล่องที่แปดครับ ป้าบเขาให้ครับ โอ้โห คิวเลมฮะ โอ้โห อ่ะ จัดไปครับ กล่องที่เก้า ก็ไม่ต้องห่วงครับ ตัวเกมเขาเติมคูณ ห้าสิบ บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชดเชยด้วยนะ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ก็เพื่อสิ่งนี้เลย จัดไปครับ ต่อเนื่องกันไปเลยกี่กล่องแล้ววะเนี่ย เจ็ด แปด กล่องที่เก้าครับผม ดืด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 โอ้ย หมาดำอีกแล้วครับ อ่ะ ต่อไปครับกล่องที่สิบกันดีกว่านะ สิบกล่อง โอ้โห เดนจูโมคุครับ แม่ออกยากจริงนะฮะ รอบก่อนอ่ะ ผมกดแบ็คคิวเลนไปสี่สิบกล่องฮะ ถึงจะได้อ่ะ โอ้โห แทบบ้านะฮะ สี่สิบกล่องนั่นแหละ สองแสนคอยปะ เอื้อ แทบอ้วกครับ มา กล่องที่สิบเอ็ดครับ โอ้โห น้องกวางครับ เอ้ย น้อง น้อง น้องหมา อ่ะ กล่องถัดไปเลยครับ สิบสองกล่อง โอ้โห เดนจูโมคุเกลื่อนแล้วครับ ตอนนี้เริ่มเกลื่อนแล้วนะครับ กาเบียสกาดอนไม่ออกเลยนะฮะ สิบสองกล่องผ่านไปครับ กล่องที่สิบสามครับผม มา อย่านิ่ง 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 โอ้โห มาเต็มข้อครับ เฮ้ย ออกยากจังวะ ไปครับ กล่องที่สิบสี่ครับ โอ้โห เดนจูโมคุครับ สิบสี่กล่องผ่านไปครับ เข้าสู่กล่องที่สิบห้าครับ ปาบก็ให้ครับ โอ้โห มาอีกแล้วครับ ม้าขาว <laughs> สิบห้ากล่องครับ โอ้โห อะไรเนี่ย ไปดูกล่องที่สิบหกกันบ้างครับ โอ้โห ม้าขาวอีกแล้วครับ ตายแล้ว ต่อไปครับกล่องที่สิบเจ็ดครับ อือหือม้าดำ ต่อไปจะเป็นกล่องที่สิบแปดนะครับ ตึม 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 สิบแปด ออก โอ้โหกราดอน จะดีใจดีไหมเนี่ย <laughs> สิบแปด กล่องออกกราดอนครับ ในกล่องนี้ขาดกาเบียส แต่จริงๆกาเบียสผมมีหลายตัวนะตั้งแต่กล่องที่แล้ว นะครับ ตอนนั้นกาเบียสมันก็อยู่กับแบ็คคิวเลยมาแล้ว <laughs> ผมได้เป็นสิบตัวตอนนั้นอ่ะ อ่ะสิบแปดกล่องครับ ต่อไปเป็นกล่องที่สิบเก้าครับ โอ้โห มันมีจริงไหมเนี่ย Guzzlord อ่ะ โอ้โห ต่อไปจะเป็นกล่องที่ยี่สิบครับ กล่องที่ยี่สิบ หมดเนื้อหมดตัวเลยทีเดียว โอ้โห คิวเลม <laughs> ต่อไปครับเป็นกล่องที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ หมดแล้วแสนสี่ไม่เหลือ กาดอนเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาเรื่อยๆ <laughs> แม่งมีกราเบียสมาขั้นอยู่ดิ แม่ง Guzzlord ใส่จะคิวสุดท้าย อ่าผ่านไปแล้วยี่สิบเอ็ดกล่องครับ เราจะเป็นกล่องที่ยี่สิบสอง ป้าบเขาให้ครับ มาดิ เอาไง โอ้โหเรนจูโมคูครับ ต่อไปจะเป็นกล่องที่ยี่สิบสามครับ ป้าบก็ให้ครับ หนึ่งคลิกหนึ่งคลิกหนึ่งคลิกอือหือ ต่อไปครับเป็นกล่องที่ยี่สิบสี่ครับมาเอ้ยสองโหลแล้ว โอ้ย Guzzlord อยู่ไหนวะเนี่ย เหลือแค่สี่กล่องเท่านั้นนะครับ โอ้ตายตายตาย ยี่สิบห้าครับอือหือ ยี่สิบห้าก็เกลือครับต่อไปจะเป็นกล่องที่ยี่สิบหกครับปาบก็ให้ครับ โอ้โหม้าดำ เอาละครับสองกล่องสุดท้ายครับยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบแปดนะฮะ ก่อนที่เราจะคำนวณกันใหม่ว่าเราจะ กดอีกไหมโอ้โห เอาครับกล่องสุดท้ายครับกล่องที่ยี่สิบแปด วันนี้ จะออกไหมเอ่ย ไม่ออกนะฮะอ่ะไปพิจารณากันก่อนนะครับ
อ่ะในที่สุดก็ได้มาทีนะครับโอ้โห เมื่อกี้หมดไปอีกกี่กล่องวะ ตอนแรกยี่สิบแปดใช่ไหม แล้วเมื่อกี้กดไปอีกสิบหกเท่าไหร่ ยี่สิบแปดกับสิบหกผมไม่ได้เอาภาพมาให้ดูนะครับ เพราะว่ามันก็เหมือนเดิมแหละแม่งออกมาแต่ม้าม้าเต็มคลังเลย นะครับ สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสิบหกเท่าไหร่สี่สิบสี่โอ้โห เกือบห้าสิบกล่องอ่ะคิดดูแล้วกัน โอ้โห สี่สิบสี่กล่องนะครับทุกคน สี่สิบสี่กล่องคูณห้าพันโอ้โห บ้าบอ หมื่นหนึ่งสองกล่อง สองแสนสองอ่ะ หมดไปสองแสนสองหมื่นคอย บ้าบอ โอ้โห อ่ะก็เดี๋ยวมาเช็คกันหน่อยนึงนะครับ อยู่ไหนวะเนี่ย เอาละครับ ได้ตัวใหม่มาแล้ว ก็เอามายืนค้ำเลยนะเนี่ย นี่ครับ Guzzlord ครับ ตัวใหม่ พลังสี่หมื่นกว่านะฮะ เป็นเพศหญิงด้วย อ่า status ของเขาเขาเป็นโจมตีสายเวทนะครับ ถ้าดูจาก status เนาะ skill ของเขาก็เป็นสาย special damage ทั้งหมดนะฮะ โอเค โจมตีพิเศษนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาเขาเรียกว่าอะไรนะ เรามารีวิวกันอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้คือแบบว่า โอ้โห โปเกมอนเยอะมากนะ อ่ะ ก็ได้มาแล้วครับ หมดไป สี่สิบสี่ กล่องนะครับผม ก็แล้วแต่ดวงแต่ทุกคนนะครับ บางคนก็กดไม่ถึง สิบ กล่องก็ได้ บางคนกดไม่กี่กล่องก็ได้นะครับ แต่ผมมาตั้งแต่แบ็คคิวเลมแล้ว แบ็คคิวเลมก็ สี่สิบ กว่ากล่องนะผมจำไม่ได้ ส่วน Guzzlord นี่ สี่สิบสี่ กล่องนะครับ รอบแรก ยี่สิบแปด รอบสองอีกสิบหก โอ้โห หมดไปประมาณ สองแสน สองแสน coin นะครับผม ก็ยังดีนะครับที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มีกิจคูณ ห้าสิบ อยู่นะครับ แล้วก็บวกชดเชยอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถึงวันที่ แปด นะครับ อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวให้ดูแล้วกันว่ามันเก่งแค่ไหนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องขอเวลาเอาไปปั้นก่อนแล้วกัน โอเคครับ ก่อนจากกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ